ว่าหมาแมวบางตัวตอนเกิดแผ่นดินไหวอะเขาไม่รู้สึกรู้สาเลย
ครับ อืม <laughs> อันเนี้ยก็คือเปรียบเทียบกับคนพี่ต้องเห็นคลิปที่มาไหมบางคนแผ่นดินไหวก็คือนั่งถ่ายคลิปกันต่อ นั่งกินข้าวกันต่อ บางคนคือหยิบหยิบอะไรมาไม่รู้หยิบอะไรมาฮ่าๆ
เออ
บางคนก็คือไม่ได้ไปเร็ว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 เครียดมันขึ้นอยู่กับบุคลิกนิสัยของตัวเขาเองประสบการณ์
เฮ้ย แต่หมาแมวมันต้องมีสัญชาตญาณดิ
อ๋อแต่ก่อนอันนี้เขาไม่รู้คือหมาแมวบางตัวจริงๆก็คือ alert นะครับเขาตื่นอยู่เขารู้สึกถึงความผิดปกติได้เขาเขามีประสบการณ์สัญชาตญาณที่เขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยอันตรายคือจริงๆมันมีงานวิจัยแหละว่าอ่าตัวน้องหมาเองอะครับเขามีมีเซนส์เนาะเพราะว่าหูเขาดีกว่าตาดีกว่าจมูกดีกว่าเขาจะรับรู้อะไรพวกนี้ได้ไวกว่ามนุษย์มากๆเขารับรู้ได้แต่บางทีเขาไม่ได้ประมวลผลนะครับมันจะเป็นอันตรายกับเขาไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ๋ออารมณ์แบบฉันไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนปะ
อืม อ่าฉันไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเนาะบวกกับสถานการณ์ตรงนั้นด้วยบางตัวหลับอยู่อ่ะอย่างบางคนหลับยังไม่รู้เรื่องเลยตื่นมาเอาเขาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันขึ้นอยู่กับบุคลิกแล้วก็นิสัยประสบการณ์การตอบสนองของน้องหมาแต่ละตัวมากกว่า
อ่า อ่า งั้นหมอกำลังจะบอกว่าอย่าบูลลี่น้องว่าน้องขี้เกียจ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่าอย่าอย่าบูลลี่จริงๆอ่ะอยากให้สังเกตดูด้วยซ้ำ
อ่า
อันนี้สมมุตินะถ้าสมมุติอ่ะน้องหมาที่มี
อืม
experience ในในครั้งแรกหลังจากการเกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยถ้าสมมติอีกระยะหลังจากเนี้ยหกเดือนแปดเดือนถ้าสมมติมันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยจริงๆน้องหมาอาจน้องหมาน้องแมวอาจจะตอบสนองได้ไวก็ได้เพราะเขามีประสบการณ์ที่มากขึ้นเกิดขึ้นอย่างนี้ขึ้นพ่อแม่จะต้องพาฉันรีบลงอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีเซนส์อะไรแบบนี้ได้อืมอันนี้ต้องรอดูครับทำนายไว้
อืม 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 อย่ามาเลยนะต่อ
อย่ามาเลยดีกว่าใช่ครับอย่ามาเลย
โอเค